แน่นอนค่ะว่าสำหรับดาราตลกศิลปินคนนี้นะคะพอหลังจากมีข่าวว่าหม่ำจ๊กมกเนี่ยตัดสินใจทำหน้าครั้งแรกในชีวิต ก็คือวัย 57 ปี โอ้โห หลายๆคนรอลุ้นมากๆจริงผู้ชมค่ะว่าเอ๊ะจะหล่อเหลาเอาการขนาดไหนตาจะสวยขนาดไหน งานนี้บอกเลยว่าเจ้าตัวเนี่ยตัดสินใจอยู่นานมากๆนะคะเกือบปีอ่ะโอ้โหด้วยความที่ก็ไม่เคยทำอะเนาะเข้าใจความรู้สึกเลยค่ะว่าเอ้ยมันจะดีไหมมันจะงั้นไหมหลังจากเขาเองเนี่ยก็ตัดสินใจอยู่นานเพราะว่าเขามีปัญหาหนังตาตกด้วยความที่อายุเยอะแล้วใช่ไหมคะคุณผู้ชมค่ะหนังตามันก็เหมือนว่าจะลงมาปิดเนาะมันก็ทำให้มองเห็นได้ไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่มันก็ต้องมีการดึงหนังตาขึ้นไปตัดหนังตาออกเพื่อให้แบบว่าตามันดู smooth ขึ้นดูดีขึ้นนั่นเองค่ะซึ่งต้องบอกเลยว่างานนี้นะคะหม่ำจ๊กมกอ่ะบทจะทำอ่ะตอนแรกคงจะเตรียมใจมาเต็มที่เลยค่ะพอจะทำปุ๊บถึงกับหน้าถอดสีกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมค่ะทีนี้ค่ะพอทำเสร็จปุ๊บทางด้านของเอ็มบุษราคำก็เป็นลูกสาวเขาก็เลยออกมาโพสต์รูปภาพของคุณพ่อหม่ำจ๊กมกตอนนั้นยังมีอะไรปิดอยู่ที่ตาอยู่เลยเหมือนน่าจะเพิ่งผ่าตัดเสร็จใหม่ๆค่ะหลังจากที่ได้มีการทำศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิตนะคะการทำครั้งนี้เนี่ยหม่ำจ๊กมกเขาก็ตัดหนังตาที่เหมือนมันต่างตาที่มันแบบตกอ่ะมันก็ตัดให้มันยกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่เข้าใจแบบศัพท์ทางการแพทย์เหมือนกันนะคะก็คือเหมือนน่าจะยกขึ้นนั่นแหละค่ะทางด้านของหน่งชาชาแน่นอนค่ะงานนี้ไม่พลาดนะคะที่จะวิดีโอคอลมาหาหม่ำจ๊กมกจ้าหลังจากที่รู้ข่าวว่าคุณหม่ำเนี่ยเขาไปทำหน้าใหม่ใช่ไหมคะก็เลยแคปไงแคปจอพร้อมกับมีการระบุข้อความว่าเจมจิหลบไปก่อนปกรณ์ต้องชิดซ้ายณเดชน์ต้องหลบไปทำนาทำไร่เพราะว่าพระเอกคนใหม่เพชรทายแววตาสดใสกำลังมาตาหวานจริงนะพี่ใหญ่คุณผู้ชมค่ะและล่าสุดค่ะต้องบอกเลยว่า คุณมดนะคะภรรยาของหม่ำจ๊กมกเนี่ยเขาก็มีการออกมาอัปเดตให้แฟนๆได้ติดตามความหลอนอย่างต่อเนื่องค่ะพร้อมกับมีการระบุแคปชั่นแซวแบบขำๆนะคะว่า ติดหล่อซะแล้วตัดหนังตามาล้างแผลก็ไม่เป็นประคบก็ไม่เป็นแถมดื้ออีกต่างหากช่วงนี้เมียต้องเป็นพยาบาลและพี่เลี้ยงเด็กเฮ้อเข้าใจความรู้สึกเลยนะคะมันอาจจะแบบหนุนนั่นหนีล้างแผลเองก็ไม่ได้ต้องแบบรบกวนคนนั้นคนนี้ให้ทำนี่ขนาดผ่านไปไม่กี่วันนะคะเนี่ยตายังหวานขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะแล้วถ้าเข้าที่เลยคะบอกเลยว่าได้พระเอกคนใหม่มาประดับวงการอย่างแน่นอนค่ะเดี๋ยวยังไงเนี่ยบอกเลยว่าเราจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆอย่างแน่นอนค่ะแต่ดูจากตาแล้วเนี่ยอุ๊ยหวานเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็แบบตาเป็นชั้นดีงานดีคุณผู้ชมเชื่อเลยว่าคุณมดเนี่ยได้สามีคนใหม่แน่นอนค่ะหล่อค่ะคุณผู้ชมค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม